สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ Honda นัดพบบางใหญ่นะสำนักงานใหญ่นะตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับก็วันนี้พามาดูเจ้าตัวเวฟ125นะครับที่เป็นปี 2026 นะครับที่เป็นสีน้ำตาลนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับพี่ๆท่านไหนนะสนใจนะครับ ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะฮะไม่เกิน 350 ซีซีตั้งแต่ 110 ซีซีถึง 350 ซีซีนะครับสามารถ add ไลน์มาได้เลยช่องอธิบายช่องคอมเมนต์หรือสแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆมาได้เลยเดี๋ยวมีน้องแอดมินคอยให้ข้อมูลนะฮะมานะฮะวันนี้ผมพามาดูเจ้าตัวเวฟ125 ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับจริงๆแล้วผมก็รอดูที่เป็นตัวท็อปนะฮะที่เป็นกุญแจรีโมทนะฮะแต่เพียงแต่ว่ารถไม่มีเข้ามาวันนี้ก็ยังไม่มีเข้ามาอีกนะครับผมก็เลย มาถ่ายคันที่มีก่อนนะครับเพราะจริงๆแล้วอยากเทียบหลายๆตัวให้พี่ๆได้ดูนะฮะว่าตัวรองท็อปกับตัวท็อปต่างกันยังไงสีเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแม้กระทั่งตัวที่เป็นสีขาวผมก็ยังไม่เห็นรถเลยนะครับหรือเป็นตัว Profender อะไรเงี้ยก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ มาถ่ายสีนี้ดูก่อนเพราะว่าพี่คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับบอกว่าขอดูสีน้ำตาลหน่อยผมก็เลยเห็นรถว่าเอ้ยมีอยู่เดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะตัวนี้นะจดทะเบียนเป็นสีน้ำตาลดำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะรองท็อปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นล้อแม็กเป็นล้อแม็ก5ก้านนะล้อแม็กสีเขาเนี่ยจะเป็นสีล้อแม็กเป็นสีดำนะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นกุญแจธรรมดานะฮะกุญแจธรรมดาคือกุญแจแบบนี้นะครับ เป็นกุญแจธรรมดาเส้นล็อกเปิดเบาะอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีช่อง USB Type C เป็นระบบเบรก combine เบรกตามที่ผมเล่าในคลิปมาก่อนหน้าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าเป็นสีเงานะครับมันเป็นสีด้านเป็นสีน้ำตาลด้านนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ย Honda ไม่เคยทำสีนี้ออกมานะเนี่ยพอทำออกมามันก็ดูดีนะครับมันก็ดูดีแต่เกิดว่าเอาไปตากแดดปุ๊บเนี่ยนะฮะหรือถ่ายตอนที่มันแดดจ้าๆนี่ก็มองไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นสีน้ำตาลหรือเป็นสีดำหรือเป็นสีเทานะเพราะว่ามันเป็นสีด้านเนี่ยฮะก็เลยมองไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับแต่พอมา ดูใกล้ๆหรืออยู่ในร่มอะไรเงี้ยครับมันก็จะมองเห็นได้ชัดนะว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นสีน้ำตาลเป็นสีด้านนะครับมันก็ดูดีดูสวยนะพี่ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะรองท็อปเนี่ยมันจะมีตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4สีก็จะมีสีน้ำตาลตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีสีน้ำเงินหรือผมเรียกว่าสีกรมนะครับแล้วก็มีสีขาวนะฮะแล้วก็มีสีดำที่เป็นสีดำด้านนะสีดำด้านจะเหมือนโฉมปี 2025 และสีดำก็เบอร์เดียวกันนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาหรือสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเรื่องของตัวสีที่เป็นสีน้ำตาลนี่แหละแล้วก็สีกรมที่เพิ่มเข้ามานะสีขาวอย่างที่เราเคยเห็นกันคือปี 2025 เนี่ยสีคล้ายๆกันนะครับแต่จะต่างกันในเรื่องของพวกฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกที่เป็น combine เบรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวระบบกุญแจนะครับที่หน้าตาก็จะมีการเปลี่ยนนะครับในเรื่องของตัวเปิดเบาะก็มีความต่างกันเพราะว่ามันจะใช้ในการกดในตำแหน่ง sit นะฮะไม่ใช่การกดกุญแจเข้าไปนะเหมือนโฉมปี2025ตัวนี้ก็หมุนไปที่ตำแหน่งซิดปุ๊บแล้วกดตัวนี้ก็เปิดเบาะได้เลยนะครับ มีช่อง USB Type C ที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็มีช่วงตะขอเกี่ยวของตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเป็นระบบไมค์ดิจิตอลนะฮะเหมือนโฉมปี 2025 นะครับระบบไมค์เนี่ยก็คือไมค์ตัวเดียวกันนะครับ ตัวรถนะฮะถ้าเกิดมองไกลๆคือเวฟ125 DD นี่แหละก็มองไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่กับปี 2025 นะครับสิ่งที่แตกต่างกันเลยเรื่องของตัวทับทิมสะท้อนแสงที่อยู่ตรงบังโคลนท้ายนะตัวนี้ก็ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าในการขับขี่เนี่ยขับขี่กลางคืนมันก็เป็นจุดสังเกตให้เพื่อนร่วมทางได้เห็นได้ชัดเจนนะฮะก็เพิ่มในส่วนของความปลอดภัยนะครับอันนี้ถือว่าดีนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะชอบเลยนะพูดทุกคลิปเลย 2-3 คลิปที่ผ่านมาก็คือเรื่องของระบบเบรกที่เป็นระบบเบรก combine brake นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวกระจายแรงเบรกหรือ combine brake ก็คือเหยียบเบรกหลังปุ๊บเบรกหน้ามันทำงานด้วยนะถ้าเกิดว่าเราบีบเบรกข้างหน้านี่คือเบรกหน้าอย่างเดียวนะเบรกหน้าปุ๊บก็คือเบรกหน้าอย่างเดียวถ้าเหยียบเบรกหลังปุ๊บเบรกหน้ามันทำงานด้วยนะครับอันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าในการขับขี่แล้วเนี่ยนะครับ การที่จะหยุดรถนะครับบางทีเราเหยียบเบรก ถ้าเกิดไม่ใช่ combine brake ก็ได้ยินเสียงดังอี๊ดแล้วตามมาด้วยเสียงโครมนะฮะจริงๆแล้วเบรกหลังคือใช้ในการชะลอรถเบรกที่ดีก็คือเบรกหน้าใช้ในการหยุดรถนะครับอันนี้อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะมองว่ามันโอเคนะในการใส่ระบบแบบนี้เข้ามานะครับเนื่องด้วยว่ากฎหมายก็บังคับแหละถึงได้ใส่เข้ามานะครับอธิบายแบบนี้เวลาผมจะเบรกขออนุญาตนะฮะเหยียบเบรกปุ๊บนะฮะเบรกหน้าเห็นไหม มันก็จะดึงด้วยเห็นไหม ตีเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกก็คือเบรกหลังเนี่ยทำงาน 70% เบรกหน้าทำงาน 30% นะครับในการขับขี่เนี่ยรถที่จะหยุดได้สั้นลงก็คือเรื่องของการใช้เบรกหน้านะครับเบรกหลังคือใช้ในการชะลอนะครับหรือเราเหยียบเบรกหลังปุ๊บเนี่ยต้องการให้รถหยุดได้สั้นลงทั้งที่มันดึงเบรกหน้าด้วยแล้วก็เติมเบรกหน้าเข้าไปอีกนะรถก็หยุดได้สั้นลงเพื่อแบบรถเบรกกระทันหันแล้วก็หยุดรถได้สั้นลงนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าเอารถไปอยู่ก็ชนโค้มถูกไหมฮะแต่พอใส่ระบบเบรกนี้เข้ามาเนี่ยผมก็มองว่ามันช่วยได้เยอะมันช่วยได้เยอะนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์2วาล์วอยู่นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์2วาล์วนะครับเป็นระบบ คือเป็นระบบหัวฉีดนะครับเป็นระบบหัวฉีดเป็นเครื่องต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ได้รับการพัฒนานะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ จริงๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นตัวเดียวกันกับปี 2025 นะครับก็เรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยเท่ากันอยู่ที่ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะน้ำมัน 1 ลิตรวิ่งได้ถึง 71.4 กิโลนะครับเปิดเบาะขึ้นมาปุ๊บนะครับจะเห็นว่าถังน้ำมันอยู่ด้านหลังนะเหมือนเดิมเลยนะครับเราอยู่บล็อกจุของได้ 17 ลิตรใส่หมวกน็อกเต็มใบแบบเปิดหน้าได้นะฮะถังน้ำมัน 5.4 ลิตรนะฮะเติมได้เลยนะครับรองรับ E20 แก๊ส91 95 ได้หมดนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับ เรื่องของราคาค่าตัวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นล้อซี่ลวดมี2สีก็จะมีสีแดงแล้วก็สีดำราคาอยู่ที่ 58,500 นะครับแล้วก็ตัวรองท็อปตัวนี้เลยนะฮะมีทั้งหมด4สีก็คือสีน้ำตาลสีขาวนะครับแล้วก็มีสีดำ แล้วก็สีกรมนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 60,500 บาทถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปที่เป็นตัวรีโมทเลยนะครับราคาอยู่ที่ 62,000 บาทนะฮะตัวท็อปที่เป็นตัวรีโมทเนี่ยก็คือมันจะไม่มีการขโมยในตัวก็คือเป็นกุญแจ keyless เปิดปิดสัญญาณแล้วก็กดดูเพื่อดูตำแหน่งรถแค่นั้นนะฮะไม่มีการขโมยในตัวนะฮะ ของตัวที่เป็นตัวท็อปนะฮะอันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะฮะที่น่าสนใจนะในส่วนของตารางผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้นะฮะตารางผ่อนผมใส่ไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะฮะดูคลิปให้จบนะครับ นะทีนี้ถ้าเกิดการขโมยไม่มีทำไงหรือถ้าเป็นรุ่นตัวในล็อกเนี่ยไม่มีการขโมยทำไงนะเราก็จะล็อกขาตั้งคู่เห็นไหมฮะเห็นรูตรงนี้ไหม มันจะมีรูอยู่แล้วก็เอา แม่กุญแจนะฮะเสียบล็อกเข้าไปได้เลยนะแล้วก็ล็อกได้เลยนะฮะตัวนี้นะ เห็นไหมฮะนี่ รูมันจะมีรูอยู่ นะครับเนี่ยรูตรงนี้เลยข้างล่าง นะฮะพอตั้ง แค่ล็อกเลย อันนี้เป็นป้องกันนะฮะผมก็มองเป็นเรื่องที่ดีนะฮะอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ปลอดภัยแน่นอนนะครับแต่เกิดว่าถ้าไหนซื้อเงินสดผมก็แนะนำซื้อประกันรถหายไว้ด้วยฮะก็เป็น ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มิตรเขาชอบมากเลย <laughs> นะฮะโอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมาถ่ายสีน้ำตาลให้ดูแล้วนะครับสำหรับพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าเกิดว่ารถสีขาวนะฮะหรือสีอื่นๆเข้ามาเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวถ่ายคลิปให้อีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่ๆฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะฮะหรือนะสแกน QR Code หน้าจอตั้งแต่ต้นคลิปเลยเพิ่มๆได้เลยหรือเข้ามาที่ Honda นะพบบางใหญ่ได้ทุกสาขาเลยนะครับสวัสดีครับ